เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ฉันตามหา คือมันเหมาะกับการใช้ชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ของอุ้มมากๆทุกคนด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงที่แต่งหน้าอะแต่งหน้าลงรองพื้นลงแป้งก็ค่อนข้างที่จะหนาพอสมควร มันนุ่มอะแล้วมันเช็ดแล้วมันทำให้ผิวของเรามันไม่ระคายเคืองนะคะอ่ะเดี๋ยวอุ้มจะเช็ดให้ดูก่อนข้างหนึ่งนะคะ ว่ามันหมดจดจริง ๆ แก
ดูดิ คือมันสะอาดมากๆอ่ะ อ่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับอุ้มอีกแล้วในช่อง อาร์ rrommanee นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะ ก็คือกดให้อุ้มด้วยนะคะทุกคน แกคือวันนี้ฉันจะมารีวงรีวิว คือมันเป็นของที่อยากป้ายยามากๆเป็น favorite of มกราจนถึงมิถุนาครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือต้องมอบให้ตัวนี้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ฉันตามหา คือมันเหมาะกับการใช้ชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ของอุ้มมากๆทุกคนด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงที่แต่งหน้าอะแต่งหน้าลงรองพื้นลงแป้งก็ค่อนข้างที่จะหนาพอสมควรทำให้เวลาที่ออกไปใช้ชีวิตประจำวันข้างนอกที่ไปเจอแดดบางทีก็มีความแบบหน้ายมหน้าหยารองพื้นหลุดอะไรใดๆ แล้วมันรู้สึกว่ามันร้อนมันอยากล้างหน้ามันอยากเช็ดหน้าใช่ไหมมันเลยทำให้อุ้มมาต้องพกทิชชู่เปียกทั่วไปอะทุกคนเออแล้วก็เอามาเช็ดหน้าแล้วด้วยความที่ แผ่นทิชชู่อะมันไม่ใช่สำหรับเช็ดหน้ามันก็จะมีความที่ ระคายเคืองบ้างมีตกค้างบ้างแล้วก็มันไม่ได้เป็น cleansing ด้วยเป็นทิชชู่แบบเช็ดปกติทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้มีสิวผดขึ้นสิวอุดตันขึ้นนะคะทุกคนจนมาเจอตัวนี้แกคือจะบอกว่าปลื้มมากๆแล้วก็อยากแนะนำเพื่อนๆทุกคนมากๆนะคะอันนี้จะเป็นตัว Cica Cleansing Tissue นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าแบบแผ่นนะน้องเขาจะมาในรูปแบบของทิชชู่เปียกแบบนี้เลยทุกคนคือก็ใช้ง่ายนะคะแล้วซองของน้องเขาทุกคนคือมันปุกปิกแค่นี้เองคือเอาจริงๆป่ะห่อบางกว่าทิชชู่เปียกที่อุ้มพกอีกเวลาที่เราใส่กระเป๋าอะไรคือมันง่ายมากๆแล้วมันก็บรรจุอยู่แค่ประมาณยี่สิบแผ่นคือก็ยี่สิบครั้งอะเพราะว่าในหนึ่งแผ่นคือเขาใหญ่มากๆเดี๋ยวอุ้มจะแกะแล้วก็จะมาเช็ดเครื่องสำอางให้ดูเลยแกคลิปนี้คือพีชีพอีกแล้วจ้ะอ่าอันนี้คือจะบอกว่าเหมาะกับผิวบอบบางแพ้ง่ายใครที่เป็นคนที่สิวขึ้นง่ายสิวอักเสบขึ้นง่ายผิวระคายเคืองง่ายอะไรใดๆสามารถใช้ได้เพราะว่าอย่างอุ้มเองอุ้มอุ้มก็เป็นคนที่แบบสิวขึ้นง่ายอยู่นะเออแต่ว่าใช้แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าระคายเคืองแล้วอีกอย่างหนึ่งคือใครเคยเป็นบ้างการที่เราใช้สำลีแล้วก็ใช้ cleansing บางตัวแล้วเราเช็ดหน้าเราโดยที่เรายังไม่ได้ล้างหน้าเลยอะเออ เช็ดแล้วก็ทิ้งไว้อาจจะไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็จะมีความแบบระคายเคืองผิวมีความแสบๆแดงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเนี้ยหลังจากที่เช็ดในระหว่างวันแล้วก็จะกลับบ้านมาล้างหน้าไม่ไม่มีอาการนะนะทุกคนจากที่ใช้นะไม่มีอาการที่แบบผิวแดงหรือว่าผิวระคายเคืองนะคะทุกคนและตัวนี้นะคะเขาก็ยังปราศจากแอลกอฮอล์แล้วก็พาราเบนเป็นสารสกัดจากธรรมชาติก็คือจากใบบัวบกก็ว่านหางจระเข้ทำให้เวลาที่เราใช้เนี่ยมันเหมือนแบบปลอบประโลมผิวด้วยให้ความชุ่มชื้นผิวด้วยนะคะแต่จากที่ใช้มานะอันนี้คือจะบอกว่ามันไม่ได้ปราศจากน้ำหอมไปเลยร้อยเปอร์เซ็นต์นะสำหรับใครที่อาจจะแพ้น้ำหอมแบบโดนน้ำหอมหรือกลิ่นอะไรไม่ได้เลยอันเนี้ยก็คืออยากให้เพื่อนๆได้ได้ได้ลองก่อนนิดนึงเนาะว่าเออแพ้ไหมหรืออะไรยังไงเพราะว่าอันเนี้ยคือมันเป็นกลิ่นที่มันไม่ใช่น้ำหอมแบบจ๋าขนาดนั้นนะมันเป็นอ่อนๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออด้วยความที่อุ้มก็เป็นคนที่แพ้ง่ายแต่ก็ ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนก็รู้สึกว่าเออใช้ได้ตัวเองไม่ได้มีอาการที่แบบระคายเคืองหรือแดงหรือคันหรือผื่นขึ้นสิวอักเสบขึ้นอะไรเงี้ยก็คือไม่นะคะทุกคนก็เลยอยากแนะนำแกอันนี้คือฉันมาป้ายยาจริงๆนะคือมันเป็นสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนควรมีและยิ่งใครที่เป็นแบบสายไปเที่ยวแบบอุ้มที่บางทีอ่ะเราไปต่างจังหวัดบางทีใครที่ไป road trip ไปเป็นแบบ backpacker ที่ต้องไปเข้าป่าอะไรใดๆแกคือแล้วเราเป็นคนที่แบบแต่งหน้านึกออกไหมใครจะมาแบบพกสำลี cleansing หย่อหย่อหย่อแล้วก็เช็ดระหว่างทางมันก็ไม่สะดวกแล้วด้วยความที่อันเนี้ยมันเป็น cleansing ที่มาในทิชชู่เปียกมันก็เลยแบบพกพาง่ายสะดวกอันนี้เดี๋ยวอุ้มจะมาใช้ให้เพื่อนๆดูนะคะจะบอกว่าอ่ะดูนะ ในหนึ่งแผ่นของเขาคือมันค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรคือจริงๆแล้วอะขนาดอุ้มเป็นคนที่แต่งหน้าหนาคือใช้แผ่นเดียวเอาอยู่นะเนี่ย ใหญ่อยู่นะทุกคนแล้วแผ่นทิชชู่ของเขานะคะก็คือเป็น cleansing ที่มาเต็มทั้งแผ่นนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูเนื้อเห็นปะทุกคนมันมีความแบบมันนุ่มอะแล้วมันเช็ดแล้วมันทำให้ผิวของเรามันไม่ระคายเคืองนะคะอ่ะเดี๋ยวอุ้มจะเช็ดให้ดูก่อนข้างหนึ่งนะคะ ว่ามันหมดจดจริงๆแกแล้วคือมันง่ายอ่ะดูนี่ปาดไปสองปืดเห็นไหมว่าฉันบอกแล้วว่าคือฉันแต่งหน้าหนา ด้วยความที่มันมีรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือมันเหมาะมากๆใครที่แบบ เป็นสาวออฟฟิศหรือทำงานหลังจากที่เลิกงานแล้วต้องการที่จะล้างหน้าเช็ดหน้าคืออันเนี้ยคือเหมาะมากๆอันนี้คืออยากแนะนำจริงๆอืม แล้วอุ้มมาเป็นคนที่เวลาที่เช็ดหน้าจะชอบกดนึกออกปะเนี่ยจะกดอย่างเงี้ยทำให้บางทีอ่ะถ้าเกิดว่าทิชชู่ไม่นิ่มจริงอ่ะมันจะทำให้ผิวของอุ้มอ่ะมีการระคายเคืองมีความระคายเคืองอะไรใดๆแต่อันเนี้ยคือไม่เลยคือเช็ดถูอะไรได้แบบ ปกติมากๆอ่ะ ขอถูกระจกนิดนึง และอย่างคิ้วทุกคนคืออุ้มอาจจะปัดมาสคาร่านะคะแกคือจะบอกว่ามันเช็ดได้หมดมากๆ เห็นไหม ดูดิ โอเค ทุกคนอันนี้อุ้มเช็ดครึ่งหน้าให้ดูนะคะข้างนี้ที่เช็ดแล้วแต่ว่าข้างนี้ยังไม่ได้เช็ดนะเห็นไหม คือมันแบบมันหมดจดมากๆทุกคน ดูดิ คือมันสะอาดมากๆอ่ะอ่ะ เดี๋ยวอุ้มจะเช็ดอีกข้างหนึ่งให้ดูโดยใช้แค่แผ่นเดียวนะคะเพราะว่าปกติอุ้มก็ใช้แค่แผ่นเดียวอยู่แล้วเนาะเช็ดไปเลยจ้า
แล้วตัวเนี้ยเพื่อนๆคือหลังจากที่เช็ดแล้วนะคะ ผิวหน้าไม่แสบไม่ระคายเคือง คือสามารถที่แบบเช็ดเสร็จ แล้วเราก็ไปทำนู่นทำนี้ได้เลยไม่ต้องล้างหน้านะตอนนั้นทันทีนะคะ คือใช้แล้วมันมีความแบบ มันสดชื่นอะมันปลอบประโลมผิวมันสบายผิวมากๆเห็นไหม อ่ะ ลิปสติกอะ คือเป็นลิปที่ไม่หลุดไม่ลอกแต่ว่าอะ ออกมาหมดแล้วนะคะทุกคน คือจะบอกว่าของนางดีจริง
ตอนนี้อุ้มก็เช็ดเครื่องสำอางออกเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วยังไงแปลงร่างจากคนเมื่อกี้มาสู่คนนี้อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูอันนี้คือใช้แผ่นเดียวจริงๆเพื่อนๆเห็นปะคือไม่ว่าจะเป็นมลภาวะหรือว่าเครื่องสำอางอะไรใดๆก็ตามที่มันตกค้างอยู่ที่หน้าเราคือออกมาหมดเลยแล้วดู คือหมดจริงๆอะ คือมันรู้สึกว่าสบายผิวมากๆเราไม่มีอาการแบบแสบหรือว่าระคายเคืองผิวเลยนะคะทุกคนเนี่ยอันนี้ก็คือแผ่นเดียวก็เอาอยู่แล้วนะคะ นี่เลยแล้วยี่สิบแผ่นต่อหนึ่งห่อยี่สิบแผ่นก็คือใช้ได้ประมาณยี่สิบครั้งใครที่แบบทั้งแต่งหน้าเป็นประจำหรือว่าไม่แต่งหน้าก็สามารถเช็ดได้นะเพื่อนๆมันทำให้เรารู้สึกว่าเราสบายผิวมันปลอบประโลมมันทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นอะเออมันรู้สึกแบบมันไม่หนักหน้าเพื่อนๆอันนี้คืออยากแนะนำมากๆแล้วคือมันเช็ดออกหมดจดจริงๆอันนี้คือแบบบอกแบบเรียวๆเลยนั่นแหละทุกคนอยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้กันถ้าใครสนใจนะคะหรือว่าอยากแบบเอออยากเอาไปลองใช้ดูเดี๋ยวอุ้มจะแปะลิงก์ไว้ให้ในใต้คลิปนี้แล้วกันใน description นะคะเพื่อนๆสามารถไปกดสั่งซื้อใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆและใครที่ใช้อยู่หรือว่ากำลังจะใช้หรือซื้อมาใช้แล้วเป็นอะไรยังไงบ้างก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะว่าเป็นอย่างที่อุ้มบอกไหมเออคือมันดีจริงๆนะคือมันเป็นสิ่งที่อุ้มตามหาแล้วมันเป็น favorite อะเอาจริงๆถ้าหมดห่อนี้อุ้มก็ไปซื้อมาใช้อีกนะ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเหมาะกับชีวิตประจำวันของอุ้มหรือว่าในทุกๆวันของอุ้มด้วยนะคะทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
หมดจริงๆจ้า ฉันขอทาลิปมันก่อนเลย คือซีดไม่ไหว อ่ะ